ก็สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิชามนทองตันนะคะ ก็เป็นรองผู้จัดการแผนกจัดซื้อบัญชีการเงินค่ะ แล้วก็เป็นทายาทรุ่นที่ 4 ของร้านคุณแม่จู้ของฝากภูเก็ตด้วยค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ ร้านคุณแม่จู้หรือว่าบริษัทคุณแม่จู้จำกัดของเรานะคะ ก็มีการผลิตสินค้าที่เป็นอาหารพื้นถิ่น ขนมพื้นถิ่นของจังหวัดภูเก็ตค่ะ แล้วก็ยังมีการรวมสินค้าพื้นถิ่นต่างๆ พวกของฝากต่างๆนะคะ ที่อยู่ในละแวกบ้านในบริเวณของจังหวัดภูเก็ต และก็ในโซนภาคใต้เนี่ยก็มีมาอยู่ในร้านเราด้วยค่ะ แล้วก็ บริษัทคุณแม่จู้เองเนี่ยก็มีการส่งออกไปยังห้างโมเดิร์นเทรดต่างๆนะคะ แล้วก็มีส่งไป ต่างประเทศด้วยค่ะ ค่ะก็สินค้าตัวหลักของเรานะคะ ก็จะเป็นน้ำพริกกุ้งเสียบค่ะ ขนมเต้าซ้อค่ะ แล้วก็มีในส่วนของแกงไตปลาที่เป็นสินค้าพื้นถิ่นของจังหวัดภูเก็ตเลยนะคะ แล้วก็เป็นสูตรดั้งเดิมของคุณแม่จู้เองด้วยค่ะ คุณแม่จู้นะคะ ตอนนี้สาขาหลักที่สำนักงานใหญ่นะคะ จะอยู่ที่ถนนเทพกษัตรีนะคะ อยู่ตรงทางออกที่จะไปสนามบินอยู่ใกล้ๆสนามบินเลยค่ะ หลักๆนะคะ กิจการของเราก็มีทั้งขายของฝากนะคะ แล้วก็มีร้านข้าวแกงค่ะ อาหารตามสั่ง แล้วก็จะมีในส่วนของเฉียนนาคาเฟ่นะคะ ที่เป็นที่รองรับสำหรับนักท่องเที่ยวทั่วไปเลยค่ะ ก็จริงๆในอนาคตนะคะ ก็มีการวางแผนธุรกิจกันต่อ เพราะว่าเนื่องจากว่าธุรกิจของเราเนี่ยเป็นธุรกิจครอบครัวด้วยนะคะ แล้วก็เป็นครอบครัวใหญ่ ก็มีการดำเนินธุรกิจกัน แล้วก็มีการส่งต่อให้กับทายาทรุ่นต่อๆไปด้วย ก็มีการวางแผนว่าเราควรจะต้องขยายสินค้าให้ได้มากขึ้น หรือว่ามีการพัฒนาในส่วนของสินค้าและผลิตภัณฑ์ให้ตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้าใหม่ๆ เพราะว่าเนื่องจากว่าภูเก็ตก็เป็นเมืองท่องเที่ยวด้วยล่ะค่ะ ก็เลย เป็นที่มาให้เราก็ยังไม่หยุดพัฒนา แล้วเราก็อยากที่จะทำให้สินค้าอาหารพื้นถิ่นของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยไปในทุกที่ทั่วโลกได้เลยค่ะ ก็หลักๆนะคะ ตอนนี้ก็ได้เข้าร่วมโครงการ Mind Star นะคะ กับกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ เรามีการพัฒนาในส่วนของ Product หลักของเรา เช่นขนมเต้าซ้อค่ะ ให้มันมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น แล้วก็ให้ตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้าใหม่ๆสำหรับเจเนอเรชันใหม่ๆ ให้น่าสนใจแล้วก็ดึงดูดมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็หลักๆนะคะ ก็จะมีการพัฒนาในส่วนของสูตรต่างๆนะคะ อย่างตอนที่เราทำอะค่ะ ก็จะพัฒนาจากเต้าซ้อที่เป็นลูกกลมๆ ให้กลายเป็นเต้าซ้อไบต์ก็คือสามารถที่จะกินเป็นแท่งเล็กๆนะคะ แล้วก็กัดกินง่าย แล้วก็พกพาสะดวก เหมาะสำหรับการนำไปแจก แล้วก็การนำไปฝากคนอื่นๆด้วยนะคะ แล้วก็ มีการพัฒนาในส่วนของตัวสูตรแป้ง แล้วก็มีการเลือกในส่วนของตัว Product หลักด้วย แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของ Packaging สำหรับตัวเต้าซ้อไบต์โดยเฉพาะเลยค่ะ ให้มันหยิบจับง่าย แล้วก็สามารถนำไปฝากได้แพ็กเกจสวยงามค่ะ ค่ะ ก็คืออาจารย์นะคะมีการลงมาแล้วก็มีการช่วยกันพัฒนาในสูตรต่างๆนะคะ เช่นการทำแป้งหรือว่ามีการพัฒนาตัวอื่นๆด้วย เช่นการนำเวสที่เราได้เนี่ยมาต่อยอดมาเพิ่มเป็นมูลค่าของอื่นๆ ได้อีกนอกเหนือจากแค่ที่เราทำในส่วนของผลิตภัณฑ์ใหม่อย่างเดียวค่ะ ทางบริษัทคุณแม่จู้นะคะ ก็มีการทำงานร่วมกับชุมชน เช่น การจ้างงานของคนในพื้นที่นะคะ แล้วก็มีการใช้สินค้าจากภายในจังหวัดภูเก็ตนะคะ แล้วก็มีการเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้นะคะ มรดกทางวัฒนธรรมด้านอาหารค่ะ แล้วก็มีเด็กๆจากในจังหวัดภูเก็ต แล้วก็ในต่างๆจังหวัดเนี่ยก็มานะคะ เข้ามาศึกษาดูงานร่วมทำเป็นกิจกรรมเวิร์กช็อปค่ะก็จะมีกิจกรรมเวิร์กช็อปจะเป็นขนมเต้าซ้อค่ะ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของฐานในการเวิร์กช็อปของเราด้วยนะคะ ก็จะมีการทำในส่วนของการบริจาคเงินต่างๆนะคะ แล้วก็มีการทำกิจกรรม CSR ร่วมกันกับชุมชนภายในอำเภอถลางนี้ด้วยค่ะ คุณแม่จู้นะคะก็เข้าร่วมกันกับชุมชนนะคะ ในการใช้วัตถุดิบจากชุมชนเนี่ยสามารถที่จะคืนรายได้นะคะ ให้กับชุมชนของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยมากกว่า 100 ล้านบาทเลยค่ะ ตัวสินค้าเต้าซ้อไบนะคะ ถ้ามีการวางขายเนี่ยก็คาดว่าน่าจะมีส่วนช่วยในการผลักดันยอดขายเนี่ยประมาณ 10% จากรายได้ของเรานั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกุลธิดาลำพึงนะคะ ชื่อพี่แพรเป็นผู้จัดการแผนกโรงงานผลิตนะคะ เป็นคนภูเก็ตค่ะ อยู่ใกล้ร้านคุณแม่จู้เลยค่ะ พี่เป็นคนภูเก็ตนะคะ อยู่ใกล้ร้านทำงานก็ 17 ปีแล้ว สามารถมีรายได้ นะคะ แล้วก็สร้างงานสร้างอาชีพให้คนในครอบครัวค่ะ มีรายได้กลับไปเลี้ยงคนในครอบครัวนะคะ ซึ่งเป็นรายได้ที่มั่นคงค่ะ สิ่งที่คุณแม่จู้ให้กับเรานะคะ คือหนึ่งมีรายได้ให้กับครอบครัวนะคะ สร้างงานสร้างอาชีพค่ะ ความรู้อะค่ะ ที่เราได้จากร้านคุณแม่จู้นะคะ เราก็สามารถเอาไปปรับเปลี่ยนเป็นอาชีพได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำน้ำพริกการทำขนมนะคะ เราก็สามารถเอาไปสร้างงานสร้างอาชีพได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะมันเป็นความภาคภูมิใจค่ะ ที่ว่าอาหารขนมพื้นเมืองของจังหวัดภูเก็ตนะคะ เราส่งไปมอบต่อเป็นมรดกทางวัฒนธรรมนะคะ ให้กับเพื่อนๆหรือนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวภูเก็ตค่ะ
ค่ะก็การได้มาร่วมงานกับทางอุตสาหกรรมนะคะ ก็เป็นประโยชน์อันดีมากเลยนะคะ ที่จะช่วยยกระดับสินค้าพื้นถิ่น ขนมพื้นถิ่นของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยให้ไปได้ไกลยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ใช่แค่ในจังหวัดภูเก็ตอย่างเดียว แต่น่าจะสามารถต่อยอดให้ ทางบริษัทเองเนี่ยก็สามารถที่จะนำสินค้าตัวนี้ออกไปขายในพื้นที่ต่างๆ ที่อาจจะไม่ใช่แค่หน้าร้านของเราเองด้วยค่ะ